นะคะ
นางสาวนีไทยรุ่งโรจน์
ในอันดับของใน
อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยผลสำรวจดัชนีสถานการณ์คอร์รัปชันไทยประจำเดือนมิถุนายน
ในเอเชียเนี่ยนะคะลำดับที่ มันมีนะคะของการ คอร์รัปชันแล้วมันมีสาเหตุ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ซึ่งที่ผ่านมาจะอยู่เลขประมาณ
โดยพบว่าดัชนีสถานการณ์คอร์รัปชันไทย
เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์คนจะเชื่อว่า
มีการปรับตัวดีขึ้น
มันรุนแรงเพิ่มขึ้น
เจ็ดจุด จากระดับสามสิบเก้าจุดเป็นสี่สิบหก
มันไม่ทันนั่นคือเปอร์เซ็นต์ที่
จุด
ลดหลั่นกันไปนะคะ
ขณะที่ดัชนีแนวโน้มสถานการณ์คอร์รัปชันในอีกหก
ส่วนรูปแบบก็คือว่า
เดือนข้างหน้า
เขาขออะไรมาก็ให้ไปก่อนให้ไปก่อนหรือว่าถึงแม้ไม่ขอก็ให้ไปจะพบว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็
ก็ปรับตัวดีขึ้นจากระดับสี่สิบจุดเป็นสี่สิบเจ็ดจุด ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุดในรอบ ห้า ปีของไทย
เมื่อธันวาเป็นตัวเลขที่ดีมากแล้วนะคะมันกระโดดขึ้นมาจาก
นอกจากนี้ผลสำรวจยังพบด้วยว่า
เจ็ดสิบ
ความเสียหายของการทุจริตที่ประเมินจากงบประมาณจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานราชการ
กว่าเป็นแปดสิบเจ็ด คราวนี้มาถึงสิ่งที่ อยากจะให้รัฐบาลนะคะกฎระเบียบ
ยังมีแนวโน้มปรับตัวลดลงเช่นกัน
นะคะ การปรับปรุงขั้นตอนกฎระเบียบที่เป็นช่องทางให้นะคะ
สะท้อนได้จากการสอบถามตัวเลขเงินพิเศษ ที่ผู้ประกอบการต้องจ่ายเพิ่มให้กับข้าราชการที่ทุจริตเพื่อให้ได้สัญญา
ในปัจจุบันจากสามสิบแปดขึ้นเป็นสี่สิบห้า นะคะ ก็ขึ้นมาเจ็ดพี
ซึ่งมีค่าเฉลี่ยลดลงจากร้อยละ
ทั้งหมดนี้เป็นการ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า
เป็นการประเมินมูลค่าของการ
มาอยู่ที่ร้อยละสิบห้าถึงยี่สิบห้า
แก้ไขปัญหาคอร์รัปชันอย่างจริงจังขอดูหน้าที่สี่สิบครับ
โดยนายธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
หน้าที่สี่สิบรายละเอียดเพื่อเมื่อกี้ปีเพราะว่า
ประเมินว่าตัวเลขดัชนีคอร์รัปชันที่ออกมาดี
ถ้าเราดูตั้งแต่เราทำการตรวจในปี
จริงทั้งปัจจุบันและในอนาคตนะคะในหน้าถัดไป
เป็นพิเศษในครั้งนี้ น่าจะเป็นผลมาจากปัจจัยเฉพาะกิจ คือการชะงักงานทางการเมืองของไทยในช่วงต้นปีที่ผ่านมา จนทำให้การเบิกจ่ายงบประมาณตามปกติทำไม่ได้และการเข้ามาบริหารประเทศของคสช
โดยเฉพาะงานเร่งด่วน ในวันพรุ่งนี้ ทางฝ่ายคณะทำงานเศรษฐกิจจะนำข้อมูลไป
ที่มีการจัดระเบียบ และตรวจสอบโครงการทุจริตอย่างเข้มข้น
ศึกษาและวิเคราะห์ โดยจะพยายามให้
ห้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากพอมีกปปสและรัฐบาลยุบสภาเนี่ย คือรัฐบาลไม่มีอำนาจเต็มในการทำงาน และพอมีการชุมนุมทางการเมืองเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องทุจริตคอร์รัปชันมีการพูดถึงเรื่องการผิดกฎหมายเนี่ยมันเป็นกระแสของสังคมที่ไปกดดันหน่วยงานต่างๆที่ทำให้เขาทำงานด้วยความรัดกุมขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราฟันธงถึงบอกว่านี่คือสถานการณ์เฉพาะกิจ แต่สถานการณ์เฉพาะกิจเนี่ยถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเพราะมันเป็นการกระชากการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะเห็นได้ตัวเลขสัดส่วนที่มันเยอะ และ สิ่งเหล่านี้มันคงอยู่ได้และถูกพัฒนาให้มันดีขึ้นได้มากขึ้นเยอะถ้า ภาครัฐคสชและรัฐบาลที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยดำเนินการอย่างจริงจังต่อเนื่อง
แต่ว่าปีห้าเจ็ดเนี่ยอัตราการตอบหกถึงสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ทั้งนี้ผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
มีแค่มีแค่ประมาณ มันมี
ยังเชื่อมั่นว่า
สัดส่วนของการเรียกเก็บน้อยลง
หากไทยสามารถรักษาดัชนีคอร์รัปชัน
และสังเกตว่าสิ่งที่มันลดไปได้นะครับถ้าเราเอาสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีถึงยี่สิบ
ไว้ที่ระดับใกล้เคียงกับปัจจุบันได้จนถึงสิ้นปี จะมีโอกาสสูงที่คะแนนดัชนีการวัดภาพลักษณ์คอร์รัปชันของไทย
ภาพบ้างนะสัดส่วนที่คนบอกว่ามีประสิทธิภาพเนี่ยนะคะ อยู่ที่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ว่าเขาคง
จะขยับดีขึ้นจากปีที่ผ่านมา
สามารถจะต่อต้านคอร์รัปชันการคอร์รัปชันได้นะคะ
ซึ่งไทยถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่หนึ่งร้อยสองจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก
แล้วก็ตรวจสอบให้ตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมืองนะคะแล้วก็มีการ